สวัสดีครับเพื่อนๆแรงงาน ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังคือวันนี้ผมไปที่ประกันสังคมมา เพื่อไปเอาเอกสารเกี่ยวกับ การมอบสิทธิ อำนาจให้บุตรเป็นผู้รับแทนเงินสะสมชราภาพของเรานะครับ ในเวลาที่เราเสียชีวิตไป ครับซึ่งทางประกันสังคมเขาก็มีเอกสารนี้ให้เรามาลงข้อความไว้นะครับ ว่าเราจะมอบให้ใคร คนที่เราไว้ใจมากที่สุดจะให้ใครนะครับแต่ปัญหามันอยู่ว่าเมื่อเรานำมากรอกมาเขียนเรียบร้อยแล้ว เราต้องเก็บไว้กับตัวเอง โดยที่ประกันสังคมเขาไม่ได้รับคืนไปนะครับเราไม่ได้ไปลงในระบบเขาเลย เราต้องเก็บเอกสารนี้ไว้ว่าจนกว่าเราจะตายเราถึงนำเอกสารตัวนี้ ให้ บุตรเราหรือใครก็ตามที่เรามอบหมายให้นั้นไปยื่นกับประกันสังคมเอาเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองแล้วมันไม่เป็นธรรมกับแรงงานเลย ทำไมเมื่อเราต้องการว่าจะมอบอำนาจให้ใครแล้วมารับเงินแทนเราทำไมประกันสังคมไม่รับเรื่องไว้ทีเดียวเลย นะครับและไปลงในระบบทีเดียวว่านายกนายขอนี่เมื่อเสียชีวิตลงจะมอบอำนาจให้บุตรชายลูกหรือเมียเขา ในการที่รับเงินตัวในเงินสะสมของตัวเองไป แต่ประกันสังคมกลับไม่ทำอย่างนั้น กลับว่า คือกลับไม่รับเรื่อง ต้องให้เราไปยื่นเองตอนที่ว่าคนแรงงานนั้นเสียชีวิตไปแล้วและเอาหนังสือตัวนี้ไปยื่นเขา ซึ่งตรงนี้มันเป็นธรรมกับแรงงานหรือเปล่า นะครับแล้วผมไม่มั่นใจว่าเงินเราจะได้คืนไหมกับการที่กระทำของเขาอย่างนี้แทนที่เขาจะรับเลยแล้วก็ ลงในระบบเขาเลยว่าโอเคในกอได้มายื่นเรื่องแล้ว ได้จะมอบหมายให้เงิน สะสมชราภาพให้กับบุตรชายของตัวเองในเมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้วซึ่งทำตอนนี้มันก็จบเงินก็จะได้คืนบุตรหลานเขาไปได้เพื่อบุตรหลานเขาจะได้ไปใช้ประโยชน์ได้ ในภายภาคหน้าเมื่อแรงงานเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แต่สังคมกลับไม่เอากลับยึกยักกลับไม่สนใจ และจะให้ คนที่ไปยื่นทำเรื่องขอนั้นก็ต้องไปยื่นเรื่องใหม่ว่าจริงหรือไม่จริงเฮ้ยคุณได้รับการมอบหมายจริงไหมไปยืนยันเซ็นสิทธิ์อีก ซึ่งตรงนี้มันไม่เป็นธรรมกับแรงงานเลยนะครับเขาเสียเงินไปแล้ว ในเวลาที่เขามีชีวิตอยู่เขาไม่ได้รับเงินสดไม่ได้รับเงินเป็นก้อนที่เขาสะสมมาเลยแต่เวลาเขาตายไปแล้ว คุณก็ยังมากักไม่ยอมให้เงินเขาอีกนะครับ กรุณาทำอะไรเป็นธรรมกับแรงงานหน่อยเมื่อเขาต้องการโอนสิทธิ์ให้บุตรหรือคนที่เขาจะให้กรุณารับเรื่องและบรรจุในคอมเขาเลยคุณเลยดีกว่าคุณอย่ามาทำอย่างนี้ว่าเหมือนกับคุณไม่อยากให้เงินเขาไม่อยากคืนเงินเขา มันเป็นธรรมกับแรงงานทั้งประเทศแล้วหรือ เงินของเขานะครับเขาเหนื่อยเขาลำบากมาทั้งชีวิตในเมื่อคุณไม่ให้เงินสดเขาเป็นก้อนในยามที่เขามีชีวิตอยู่ คุณก็กรุณาจ่ายเงินสดเป็นก้อนให้กับบุตรหลานเขาด้วย นะครับไม่ต้องไปสืบทอดไม่ต้องอะไรเมื่อเขาเจตนาลมจะให้ใครแล้วคุณก็รับเรื่องไว้แล้วจบเพราะงั้นเวลาเขาตายไปคุณก็ยื่นเอาเงินให้กับบุตรหลานเขาแค่นั้นเขาก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ